สุดเศร้า พ่อเก๋ไก๋สไลเดอร์ดับสลดคาบ้าน ไปรษณีย์มาส่งของได้กลิ่นเหม็นโชยออกมา คนในวงการเกิดความสูญเสียอีกครั้ง หลังจากที่มีรายงานว่า พ่อมงคล แซ่จง พ่อของยูทูบเบอร์ชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือณัฐธิชา นามวงษ์ เสียชีวิตกระทันหันในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีภายในบ้าน โดยไปรษณีย์ไปส่งของได้โทรหาแต่ไม่รับสาย เมื่อได้เข้าไปส่งของอีกรอบ ก็ได้พบกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากในบ้าน จึงแจ้งเพื่อนบ้านให้เข้าไปตรวจสอบ ก่อนพบเป็นศพเสียชีวิตสลด เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบไม่พบร่องรอยของการต่อสู้หรือเข้าของสูญหาย คาดว่าวูบหมดสติก่อนเสียชีวิตจากโรคประจำตัว ซึ่งที่ผ่านมาพ่อเก๋ไก๋อาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเพียงคนเดียว ขณะที่ในอินสตาแกรมของเก๋ไก๋ก็ได้เผยภาพของตัวเองและคุณพ่อที่เขียนถึงความรักและความผูกพัน ซึ่งเก๋ไก๋ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อ พร้อมเผยจะแจ้งกำหนดการให้ทราบหลังจากนี้ต่อไป รวมทั้งจะรับศพคุณพ่อมาประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพมหานครอีกด้วย ทางทีมงานคนอ่านข่าว ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณพ่อมงคล คุณพ่อของเก๋ไก๋สไลเดอร์ด้วยนะคะ